ครับ สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะในเรื่องราวของตัว เซ็ต ห้าสิบ เองนะคะสถานการณ์เป็นยังไงคะ
ก็ณปัจจุบันนะครับ ราคา Set fifty Index Future ไปทดสอบ high นะครับ
ค่ะ
แถวแถวเจ็ดสามแปด เจ็ดสามเก้า นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับเป้าที่เราเคยบอกนะครับ
ค่ะ
ประมาณ เจ็ดสี่ศูนย์ ตอนนี้ราคากำลังย่อตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าถ้ากลยุทธ์ช่วงนี้จะทำยังไงนะครับก็ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ย่อลงไปเนี่ยไม่ต่ำกว่า เจ็ดสองหก นะครับ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีในการเข้าเล่นลองครับ
ไม่ต่ำใช่ไหมคะ
ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสองหก ครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเจ็ดสองหกนะคะเป็นจุดจับตานะคะถ้าในระดับดังกล่าว
ครับก็ถ้าเกิด ครับถ้าเกิดราคาย่อตัวในจุดนั้นก็น่าสนใจครับ
ก็ ค่ะ ค่ะก็ทำเป็นกลยุทธ์ long position ไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ถ้าเกิดราคารับอยู่ก็คราวนี้ก็ถือยาวขึ้นไปอีกนิดนึงครับ
ค่ะค่ะ
ก็ราคาจะกระชากขึ้นไปนะครับ ไปยังเป้าหมายที่เรา
อืม
บอกไว้เมื่อวานก็คือประมาณสักเจ็ดห้าศูนย์บวกลบครับ
ค่ะเจ็ดห้าศูนย์บวกลบนะคะ
ครับผลตอบแทนก็ผมว่าน่าจะประมาณยี่สิบจุดขึ้นไปนะครับ
อืม ยี่สิบจุดนะคะคุณผู้ฟังชมจังหวะในการลงทุนนะคะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าวันวันนี้ในส่วนของทางด้าน SET เอ่อ future นะ SET เอ่อตัว เซ็ต ห้าสิบ เองค่อนข้างที่จะผันผวนหรือเปล่าคะคุณธิติคะ
ก็จริงๆแล้ววันนี้มันเป็นรูปแบบที่เรียกว่าไซด์เวย์นะครับ ก็คือ
ค่ะค่ะ
ปรับตัวในลักษณะที่ไม่ยอมขึ้นไม่ยอมลงถามว่าเกิดจากอะไรนะครับ
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
ก็เนื่องจากแนวต้านนะครับที่ เจ็ดสี่ศูนย์ เป็นแนวต้านที่แข็งแรงมาก
อ๋อค่ะ
นะครับ ถ้าท่านผู้ฟังหรือแฟนรายการดู ดูกราฟได้นะครับ ก็เปิดกราฟดูก็จะเห็นว่ามีการทดสอบที่บริเวณ เจ็ดสี่ศูนย์ เนี่ยประมาณ สี่ ครั้งแล้ว ถ้าดูในกราฟ
ค่ะ
day นะครับกราฟรายวันเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
จะเห็นมีการทดสอบถึง สี่ ครั้ง ซึ่งการทดสอบ สี่ ครั้งก็แสดงว่า ทุกครั้งเนี่ยที่ราคา วิ่งขึ้นมาชนจุดนี้นะครับ ก็มีแรงเทขายลงไปเสมอ นะครับ
อืมค่ะค่ะ
แต่แต่แต่จากรูปแบบของกราฟเนี่ยเราเราคาดการณ์นะครับว่าการย่อในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาย่อจริงอย่างที่เราคาดนะครับ เราไม่หลุด
ค่ะค่ะ
เจ็ดสองหก ก็จะเป็นจุดรับนะครับ แนวรับในการเล่นลอง ซึ่งราคาน่าจะดีขึ้นไปไกลครับ
ค่ะแต่เทรนด์ใหญ่ๆก็มองเป็นขาขึ้น uptrend อยู่นะคะ
ใช่ครับ ถ้ากราฟปรับตัวตามเงื่อนไขที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับ
อืมค่ะค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้ากลยุทธ์จริงๆเนี่ยเราควรถ้าคนที่มีลองนะครับ ก็ควรจะเทคไปประมาณตั้งแต่ เจ็ดสามห้าโดยประมาณก็คือปิดสัญญาลองไปนะครับ เพราะรูปแบบตั้งแต่ราคาวิ่งขึ้นไปที่เจ็ดสามเก้าเนี่ยก็ยืนยันว่า
ค่ะ
ไม่ไม่น่าจะขึ้นแล้วนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
โดยรูปแบบที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ
อืมอืมก็ คือเอาช่วงใดช่วงหนึ่งกะระยะเอาใช่ไหมคะคุณธิติคะ
อ่าใช่ครับ เราก็พยายามวางเงื่อนเงื่อนไขเป็นตุ๊กตาไว้นะครับเหมือนที่เราทำทุกครั้งว่า
อ๋อ
ถ้าเขาเกิดอย่างนี้เขาจะเป็นยังไง
ค่ะค่ะเผื่อเผื่อเผื่อป้องกันความเสี่ยงไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ นะครับ ใช่ครับ แล้วก็
อืม
รู้สึกครั้งที่แล้วเราเราเคยให้หุ้นไปตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หุ้นตัวนี้คล้ายๆชื่อคุณม่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้หุ้นตัวดังกล่าวก็วิ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้มาบาทสามแปดแล้วเหรอ
ครับอาจจะวิ่งไป อาจจะวิ่งไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับก็ให้
เหรอเหรอ
ดูแล้วกันครับ
นี่เขาทำไฮแล้วนะคะนี่ไฮของเขาบาทสามสิบแปดวันนี้เลย
ครับ
อ๋อเขาจะไปมากกว่านี้อีกเหรอคะ
ก็พุ่งปี๊ดครับสำหรับสมัยรุ่น
โอ้จริงเหรอตามตามตามกราฟใช่ไหมคะ
ตาม pattern นะครับเพราะว่าตอนแรกที่เราดูเนี่ยเราก็คาดการณ์ด้วย pattern
อ๋อ อ๋อ ตาม pattern กราฟ อืมนี่เขาใช้กราฟเลยสดๆเลยนะโอ้สุดยอดเลยนะคะอ่ะแล้วมีคนฝากถามเรื่องโกค่ะทางด้านทองแท่งเองอ่ะมีคนโทรมาบอกแล้วก็ให้โทรถามคุณธิติว่าทองแท่งควรจะขายตอนนี้หรือเปล่าคะ
ก็ตอนนี้อย่างที่เรียนให้ทราบมาตั้งนานแล้วนะครับว่า
ค่ะ
ราคาทองคำเนี่ยมันมาติดที่แนวต้านที่หนึ่งหกเจ็ดสอง นะครับซึ่งณณข้อมูลเมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ยก็คือราคาทองคำมันขึ้นมาที่ประมาณ
ค่ะ
เอ่อหนึ่งหกหกเจ็ดหกแปดประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้าให้ดีก็ควรทำเทขายทำอะไรไปบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาทองคำมันขึ้นมาชนใกล้แนวต้านตามที่เราคาดการณ์ไว้แล้ว
ค่ะ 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 อืมค่ะ
นั้นถ้าเกิดถามผมนะครับถ้าเป็นคนเล่นสั้นเนี่ย
ค่ะ
หรือเล่นเป็นรอบแล้วกันใช้คำว่าเล่นเป็นรอบแล้วกันก็ทยอยขายที่ณจุดที่แนวต้านนะครับที่ผมบอกไปก็คือณช่วงนี้ไปก่อนนะครับแล้วรอราคาย่อยครั้งเราค่อยเข้าซื้อ ถ้าเป็นทองคำแท่งนะครับเพราะเราซื้อขึ้นได้อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เล่น
อืม
Gold Futures นะครับก็แนะนำว่าถ้าราคาลากขึ้นไปแล้วพยายาม ยืนอยู่เหนือหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งนะครับ โดยใช้เวลาประมาณ เกินเกินเกินกว่าคืนนี้นะครับแล้วลากขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่ถูกทุบมีสูงครับ
อืมหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งนะคะ
ครับใช่ครับ
จับตาในระดับสำหรับ Gold Future ค่ะ
อ่าใช่ครับก็จะมีแรงเทขายออกมานะครับ
ค่ะ อืมได้ได้
นั้นอันนั้นถ้าเกิดเรามีทองคำแท่งอยู่ก็ทยอยขายไปก่อนก็ได้นะครับเราไปรอรับที่ต่ำกว่านี้
รอรับกลับใช่ไหมคะ
รอรับต่ำครับแต่จุดต่ำเนี่ยเดี๋ยวเราขอคำนวณก่อนว่าควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
ก่อนตรุษจีนไหมคะหรือช่วงตรุษจีนคะ
นะครับ อะไรนะครับ
<laughs> มีนักวิเคราะห์บอกว่าช่วงตรุษจีนทองจะลงกันนะคะ
ก็มันก็เป็นรูปถ้าจะลงจริงในในตอนนี้จริงๆวันนี้มันก็ใกล้ตรุษจีนนะครับสัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปก็น่าจะเป็นตรุษจีนแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอ่อถ้าถามผมอย่างที่เราบอกครับว่าเราบอกมาตลอดว่าแนวต้านมันอยู่ที่หนึ่งหกเจ็ดสอง
ค่ะ
บวกลบนะครับนั้นเมื่อในเมื่อราคาทองคำมันวิ่งขึ้นไปถึงบริเวณดังกล่าวมันน่าจะมีการย่อตัวลงก็ไม่เป็นไรครับเราก็รอให้เขาย่อตัวก่อนนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ติดตามรายการไปเรื่อยถ้าเกิดมีสัญญาณให้ซื้อเมื่อไหร่ผมก็จะมาแจ้งให้ทราบครับ
อ่าได้
ว่าควรจะเข้าซื้อได้แล้วครับ
ค่ะค่ะเพราะว่าจำได้คุณธิติให้รอประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่ากว่านะ
อ่าครับ
จุด หนึ่งพัน เกือบหลุด หนึ่งพันห้าร้อย มั้ง
ครับก็รอรอไปก่อนครับ
ค่ะค่ะรอไปก่อนนะคะคุณผู้ฟังเอาละตามไปนะแล้วรู้ใช่ไหมคะ
แต่ผมแนะนำนะครับว่าหุ้นที่ชื่อเดียวกับคุณม่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสจะไปไกลไกลมาก
โอ้แต่เราก็ไม่รู้เราตาม pattern อย่างเดียวไม่รู้ใครปั่นไม่ปั่นนะหุ้นตัวเนี้ย
อ่าครับแต่เราบอกล่วงหน้าไงครับ
ค่ะบอกล่วงหน้านะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเราไม่ได้รู้เรื่องใครปั่นไม่ปั่นนะแต่ก็พูดถึงตาม
ครับ ครับ
pattern ทางด้านเทคนิคที่คุณธิติแนะนำไว้ ค่ะ
ไม่ว่าเจ้ามือจะเป็นใครเนี่ยนะครับเวลาเขาจะปั่นเนี่ยเขาจะต้องทำร่องรอยให้เราตรวจจับเสมอ
อ๋อเหรอโอ้จับจับร่องรอยเจ้ามือได้ด้วย
ครับ ครับมันจะมีร่องรอยหรือวิธีการในการเข้าเข้าเข้าหุ้นหรือว่าทำโครงสร้างอะไรบางอย่างครับ
อ่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
อ่ะตามกันไปนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ